ญี่ปุ่นแต่ละภูมิภาคมีอะไรบ้าง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังฮะ ซึ่งเขาแบ่งออกเป็น แปด ภูมิภาคหลักๆ ฮะ โดยถ้าไล่จากเหนือสุดก็จะเป็นภูมิภาคฮอกไกโด เกาะที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ที่นี่ให้วายเมืองหนาว อากาศดีทั้งปี และมีของขึ้นชื่ออย่างนมฮอกไกโดฮะ ถ้าขยับลงมาก็จะเป็นภูมิภาคโทโฮคุ เป็นภูมิภาคที่เต็มไปด้วยศาลเจ้าและธรรมชาติ บรรยากาศ feel แบบญี่ปุ่นเก่าๆ ต่อกันที่ย่านคันโต เรียกว่าเป็นย่านเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเลยฮะ แถมเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงอย่างโตเกียวด้วย และภูมิภาคชูบุ ที่เปรียบเสมือนภาคกลางของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบ้านของฟูจิซัง สัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นด้วยออส และอีกหนึ่งภูมิภาคยอดฮิตของนักท่องเที่ยว อย่างภูมิภาคคันไซ ที่มีเมืองดังๆ อย่างโอซาก้า เกียวโต นารา เรียกว่าเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมเลยฮะ ส่วนใครที่อยากหาที่เที่ยวใหม่ๆ น้องแนะนำภูมิภาคชิโกกุ เป็นภูมิภาคที่เล็กที่สุด ธรรมชาติสวย และคนยังไม่ค่อยรู้จักฮะ ต่อมาก็คือภูมิภาคชูโฮกุ ที่มีไฮไลท์อย่างเมืองทะเลทรายโทโทริ และมีที่เที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญของญี่ปุ่น และถ้าลงมาฝั่งใต้สุดก็จะเป็นภูมิภาคคิวชู ที่มีเมืองหลักอย่างฟุกุโอกะ และเกาะพักผ่อนชื่อดังอย่างโอกินาวาโอส